สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอล 10,000 บาทมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบเหมือนเช่นเคยนะคะ เนื่องจากว่าเงินดิจิตอล 10,000 บาทตอนนี้ยังคงเป็นประเด็นที่หลายๆคนพูดถึงกันอย่างต่อเนื่อง ว่าเราจะสามารถเริ่มลงทะเบียนได้วันไหนแล้วใช้เงินหมื่นนี้ได้เมื่อไหร่ ใครถูกตัดสิทธิ์อดรับแน่นอนบ้าง เนื่องจากว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็คือวันที่ 10 พฤศจิกายน ทางท่านนายกเศรษฐาทวีสินก็ได้มีการออกมาประกาศความชัดเจนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถึงเป้าหมายหลักของเงินดิจิตอลที่ทางภาครัฐกำหนดไว้ ก็คือจะเปิดให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2567 นะคะ และจะต้องมีการใช้ครั้งแรกภายใน 6 เดือน ซึ่งตรงนี้หลายๆคนก็เลยถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะว่าแล้วเราจะต้องทำยังไงในการที่จะรับเงินดิจิตอล 10,000 บาท ต้องลงทะเบียนไหม ถ้าหากต้องลงทะเบียนต้องเริ่มลงทะเบียนวันไหน ใช้สิทธิ์ครั้งแรกเมื่อไหร่ และโครงการจะหมดอายุวันไหนนะคะ คลิปนี้นายก็เลยนำข่าวสารซึ่งเป็นรายละเอียดของเงินดิจิตอลมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ นั่นก็คือสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาท จะต้องเป็นคนที่มีอายุ 16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ซึ่งตอนนี้ก็คาดว่าน่าจะตัดถึงเดือนพฤษภาคม 67 นั่นก็คือวันแรกที่เริ่มใช้เงินดิจิตอลนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าใครที่อายุครบ 16 ปีบริบูรณ์ก็ได้รับแน่นอน แต่ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ถึง 16 ปีในวันที่เขาประกาศใช้เงินดิจิตอลตรงนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับนะคะ ส่วนรายได้ตรงนี้จะต้องรายได้ไม่เกิน 70,000 บาทต่อเดือน หรือเงินฝากไม่เกิน 500,000 บาท นั่นก็หมายความว่า สำหรับใครก็ตามที่มีรายได้ถึงแม้ว่าจะไม่เกิน 70,000 บาท อาจจะมีรายได้เพียงแค่ 15,000 บาท แต่บังเอิญมีเงินฝากอยู่ในธนาคาร 500,000 บาท ตรงนี้ก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับเช่นเดียวกันนะคะ หรือว่ามีรายได้เกิน 70,000 แต่เงินฝากไม่ถึง 500,000 ตรงนี้ก็ไม่ได้รับเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องดูเงื่อนไขให้ดี ซึ่งก็จะทำให้มีผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เงินดิจิตอลเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยนะคะ ส่วนเงื่อนไขการลงทะเบียนเงินดิจิตอล 10,000 บาท จะลงทะเบียนได้วันไหนและสิ้นสุดเมื่อไหร่ นั่นก็คือโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท ตรงนี้เขาจะเปิดให้ประชาชนยืนยันสิทธิ์ในเดือนมีนาคม 2567 และเริ่มใช้เงินครั้งแรกภายในเดือนพฤษภาคม หรือว่าอย่างช้าก็จะเป็นเดือนมิถุนายน 2567 โดยจะต้องใช้ภายในอำเภอตามทะเบียนบ้านเท่านั้นนะคะ ส่วนระยะเวลาสิ้นสุดการใช้เงินของประชาชนก็จะเป็นในช่วงเดือนตุลาคม 2567 และการสิ้นสุดการใช้เงินของร้านค้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในช่วงเดือนเมษายน 2570 นั่นเองส่วนกลุ่มสินค้าที่ไม่สามารถซื้อได้นะคะ ตรงนี้เงินดิจิตอลหลายๆคนสงสัยว่าซื้ออะไรได้บ้างไม่ได้บ้าง สิ่งที่เขาห้ามเลยก็คือสินค้าออนไลน์ สินค้าที่เป็นอบายมุขเช่นเหล้าบุหรี่ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชากระท่อม หรือว่าผลิตภัณฑ์จากกัญชาหรือพืชกระท่อมนะคะ รวมถึงบัตรกำนัลหรือบัตรเงินสดเพชรพลอยทองคำอัญมณีอันนี้ก็ไม่สามารถซื้อได้นะคะ ก็ดับฝันคนที่ต้องการจะนำเงินไปซื้อทองคำเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนเงินดิจิตอลตรงนี้นะ ไม่สามารถชำระค่าบริการหรือค่าใช้จ่ายได้ด้วยนะคะ เช่นบางคนอาจจะอยากเอาไปชำระหนี้ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าน้ำมันค่าก๊าซค่าเทอมค่าเล่าเรียน อันนี้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเงินดิจิตอล 10,000 บาทที่หลายๆคนก็สอบถามเข้ามาว่าจะเริ่มใช้เมื่อไหร่กันแน่ แล้วก็จะได้ใช้เงินเมื่อไหร่ รวมถึงใครที่ถูกตัดสิทธิ์อดรับเงินแน่นอนนะคะ ซึ่งตอนนี้สำหรับผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ก็แน่ๆและมี2กลุ่มหนึ่งเลยคือกลุ่มที่มีเงินฝากเกิน 500,000 บาทในบัญชี แต่ตอนนี้นะคะทางภาครัฐยังไม่ได้กำหนดมาว่าการที่มีเงินฝากอยู่ในบัญชีเกิน 500,000 บาทเขาจะนับที่ปีไหน นับที่ช่วงพฤษภา67 หรือว่าจะนับตั้งแต่ปี 66 เลยนะคะ ก็จะคล้ายๆกันกับตอนที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนาะที่เขาเปิดให้ลงทะเบียนในปี 65 แต่ว่าเขาก็ดูบัญชีดูรายละเอียดของเราตั้งแต่ปี 64 แบบนั้นนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวความชัดเจนคงต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งรวมถึงเงินเดือนใครถ้าเกิน 70,000 ตรงนี้ก็ไม่มีสิทธิ์รับเงินดิจิตอลแน่นอนค่ะ ถ้าหากใครสงสัยอะไรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ